สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ทีเด็ดThscore นะครับ พบกันในวันศุกร์ที่ 28 พฤษภาคม 2564 ครับ ฟุตบอลในวันนี้ยังคงมีทำการแข่งขันกันพอสมควรนะครับ มีตัวเลือกให้เลือกเชียร์กันมากมายนะครับสำหรับใครที่ต้องการหาแหล่งรวบรวมข้อมูลฟุตบอลแล้วก็ทัศนฟุตบอลดีๆนะครับที่เก็บเอาไว้มากที่สุดนะครับ ก็ขอแนะนำที่เว็บไซต์ Thscore นะครับ เว็บไซต์ที่รวบรวมทั้ง นักวิเคราะห์ทั้งหลายนะครับรวมไปถึงข้อมูลสถิติฟุตบอลต่างๆนะครับ มากที่สุดแล้วนะครับผม สำหรับหนึ่งคู่ในวันนี้นะครับที่ผมจะไปแนะนำกันเป็นฟุตบอล ไอร์แลนด์ พรีเมียร์ลีกครับเกมระหว่างฟินฮาร์ฟพบกับสลิโก้โรเวอร์ครับผม คู่นี้เรามาดูในเรื่องของ ตารางคะแนนเนี่ยนะครับ ฟินฮาร์ฟ5สลิโก้3นะครับ ส่วนการพบกันนะมาดูกันหน่อยครับ ช่วงนี้ในการเจอกันเองครับในบ้านของฟินฮาร์ฟ ฟินฮาร์ฟทำได้ดีนะครับชนะ ได้ถึง ชนะ2เกมหลังสุดนะครับ2เกมหลังสุดเนี่ยชนะได้นะครับที่เหลือมีเสมอครับในบอลถ้วยแล้วก็แพ้ในบอลลีกไป2เกมนะครับ ก็ถือว่า head to head สูสีกันนะครับในบ้านของฟินฮาร์ฟนะ ส่วนในเรื่องของฟอร์มการเล่นนะครับในบ้านกันบ้างครับสำหรับฟินฮาร์ฟ ช่วงหลัง มีแพ้ด็อกเฮด้าครับ 0-1 ครับ แล้วก็เสมอดาวดอครับ 1-1 แล้วก็แพ้แชมร็อกโรเวอร์ครับ 0-2 นะแล้วก็มีแพ้เซนต์แพทริกครับ 0-2 นะแล้วก็มีชนะ วอเตอร์ฟอร์ด 2-1 5นัดหลังสุดประมาณนี้ก็เท่ากับว่า5นัดหลังสุดชนะได้นัดเดียวนะครับแต่9เกมเนี่ยชนะ3แพ้4นะฮะ ชนะ4เสมอ1แล้วก็แพ้4นะครับ ส่วนเกมเยือนนะครับของผู้มาเยือนอย่างสลิโก้โรเวอร์ในซีซั่นนี้ต้องบอกว่า ฟอร์มเยี่ยมเลยนะครับฟอร์มเยี่ยมจริงๆนะครับ ชนะแชมร็อกโรเวอร์เกมล่าสุดนะครับทีเด็ดเลยนะครับ แล้วก็บุกชนะดาวดอครับ 1-0 เสมอด็อกเฮด้าทีมฟอร์มแรงครับ 1-1 แล้วก็มีชนะโบฮีเมียนครับ 3-1 ชนะลองฟอร์ด 1-0 โอ้โหถือว่าช่วงนี้ฟอร์มกำลังเข้าฝักมากๆนะครับสำหรับสลิโก้โรเวอร์นะครับ ในเรื่องของการเปรียบเทียบราคากันหน่อยครับ คู่นี้ราคาเอเชียแฮนดิแคปนะครับอยู่ที่ สลิโก้ โรเวอร์นะครับบุกไปเหนือกว่า เสมอควบครึ่งนะครับ บุกไปเหนือกว่าเสมอควบครึ่งนะครับ คือด้วยฟอร์มการเล่นณตอนนี้นะครับ เป็นทางฝั่งของผู้มาเยือนเนี่ยสลิโกโรเวอร์เนี่ยครับที่ ดูดีกว่านะครับช่วงหลังนี่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมต่อเนื่องนะครับแล้วก็ผลงานในเกมเยือนซีซั่นนี้เนี่ยพวกเขายังไม่แพ้ให้กับใครเลยนะครับ เจอแชมร็อกโรเวอร์ทีมที่ ดีที่สุดในไอร์แลนด์ตอนนี้นะครับ พวกเขาบุกชนะได้ด้วยครับ 1-0 ในซีซั่นนี้เนี่ย ถือว่าเป็นทีมที่ออกสตาร์ทได้ร้อนแรงมากที่สุดแล้วนะครับสำหรับ สลิโกโรเวอร์ดังนั้นผมมองว่า ฟินฮาร์ปนะฮะไม่น่าจะมีโอกาสที่จะ ชนะได้นะครับเต็มที่เนี่ยน่าจะมีมุมเสมอนะสำหรับฟินฮาร์ปแต่ดู จากฟอร์มณตอนนี้แล้วครับสลิโกโรเวอร์น่าจะบุกชนะได้ครับคู่นี้ผมให้เชียร์สลิโกโรเวอร์นะครับ rate เนี่ยต่อเสมอครบครึ่งนะครับแล้วก็น่าจะสกอร์ต่ำนะครับน่าจะยิงกันแค่ 1-0 นะครับผม อ่ะนี่คือ1คู่ที่คัดออกมาในวันนี้นะครับ ใครชื่นชอบเหมือนกันก็สามารถนำไปต่อยอดกันได้นะครับหรือว่าคิดเห็นเป็นไงก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้คลิปได้เช่นเดียวกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ ทีเด็ดThscore นะครับวันนี้เนี่ยบอล อาจจะมีตัวเลือกค่อนข้างหลากหลายนะครับเดี๋ยวผมขอไปดู ว่ามีใครให้ตัวไหนไว้บ้างนี่ครับ คุณบอลบอล เดินคนเดินกินดินนะครับนี่ให้บอล ไอร์แลนด์ พรีเมียร์ลีกไว้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอเลือกคู่นี้ละกันนะครับ นะเป็นกิจกรรมนะครับ ให้กิจกรรมไว้นะครับมาดูทัศนะของคุณบอลบอลคนเดินกินดินหน่อยนะครับทัศนะเซียนบอกว่าเกมเจ้าบ้านวันนี้ยังไม่แพ้ใครจาก5นัดติดต่อกันนะครับ Head to Head ครับเจ้าบ้านชนะ4เสมอ1โอ้โห Head to Head จากการเจอกันเจ้าบ้านเสมอ2แพ้3นะครับแล้วก็ Head to Head ทีมเยือน5เกมหลังสุดแพ้1เสมอ3ชนะ1เกมวันนี้เจ้าบ้านต่อปอนะครับหรือว่าเสมอครบครึ่งทีเด็ดรองเดอรี่ซิตี้น่าจะหยุดเจ้าบ้านได้ครับสกอร์ที่คาด 1-1 หรือว่า 0-0 นะครับ คู่นี้ให้เชียร์เดอรี่ซิตี้นะครับ ลอง เสมอครบครึ่งหรือว่าปอป่านะครับด็อกเฮดรากับเดอรี่ซิตี้นะครับคู่ที่คุณบอลบอลคนเดินกินดินนะครับวิเคราะห์เอาไว้ให้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งคู่นะครับที่นำมาฝากกันนะครับ ใครอยากได้ตัวเพิ่มเติมนะครับก็สามารถเข้ามาดูกันได้นะครับที่ TH Score นะครับสามารถเลือกเข้าไปดูตามคู่ได้เลยนะครับนี่ครับต้องการคู่ไหนก็กดเลือกคู่ได้ตรงผลบอลสดนะครับนะแต่ก็อย่าลืมมาเข้าชุมนุมไว้ด้วยนะครับสมัคร user ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็มากดติดตามนักวิเคราะห์ต่างๆเอาไว้ได้นะครับนะมาเลือกกันได้เลยนี่ครับ บรรดานักวิเคราะห์เนี่ยครับตามนี้นะมากดติดตามกันได้เลยนะครับ ก็อาจจะต้องรอบทวิเคราะห์กันหน่อยนะครับนะในแต่ละท่านนะ ก็สามารถมาติดตามกันเอาไว้ได้นะครับสำหรับ ทีเด็ดThscore นะครับมี เซียนเยอะมากนะครับเยอะกว่านี้อีกนะครับที่ให้ได้ติดตามกันนะครับนี่คือคนหลักๆนะครับที่เรียกว่าฮอตสุดๆนะครับก็สามารถมาติดตามกันได้นะครับ อ่ะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะสำหรับเว็บไซต์ Thscore ครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถสแกน QR Code ด้านขวาล่างเข้ามาได้เลยนะครับนะสำหรับเว็บไซต์ Thscore เข้ามาก็อย่าลืมสมัคร User ให้เรียบร้อยด้วยนะครับผมโอเคครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านเชียร์บอลให้สนุกครับสวัสดีครับ